ประกาศครับ ท่าน เป็นเจ้าของรถอีซูซุ เลขทะเบียนบใบไม้บใบไม้4793ยโสธร ครับตอนนี้ ไปที่รถด่วนนะครับ
ก็ ขอโอกาสนี้นะครับ ประกาศให้ทราบทุกท่านนะครับ เนื่องจากเพลงนี้นะครับเคยเป็นเพลงของน้องหนุ่มทัศนชัยนะครับซึ่งได้ขับร้องนะครับเป็นต้นแบบต้นฉบับให้ลุงพลนะครับ ลุงพลก็ไม่เคยร้องเพลงนะครับไม่เคยมีเพลงของตัวเองนะครับก็อาศัยน้องนะครับที่ ช่วยผลักดันนะครับแล้วก็ช่วยฝึกให้ร้องเพลงนี้จนจบนะครับ ก็ยังไงฝากน้องด้วยนะครับเวลาท่อนไหนที่ผมร้องไม่ได้ช่วยร้องด้วยนะครับ
ครับผม ฝากด้วยนะครับเพลงสิ่งเดียวที่อ้ายขอนะครับในการประพันธ์ของ อาจารย์อนุชานาศรีธานะครับทำนองโดยคุณติ๊กอาสยามนะครับวันนี้นะครับดนตรีโดยอาจารย์เทคคอนสารนะครับกีตาร์เรคคอร์ดนะครับวันนี้ ก็นะครับ ได้ความเมตตาจากท่านพระอาจารย์พลนะครับผมนะครับท่านพระครูวินัยทรอธิปัญโยนะครับผมให้กับผมหนุ่มทัศนชัยกับลุงพลนะครับวันนี้ได้มาเปิดตัวนะครับเปิดMV
ครับ
เพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของลุงพลนะครับจดลิขสิทธิ์เรียบร้อยใช่ไหมครับ
ครับผม เรียบร้อยครับวันนั้นเราก็ได้ไปจดออนไลน์อยู่ที่โรงเรียนนะครับวันที่6นะครับ
เรียบร้อย ครับผม
แล้ววันที่10ผมก็ได้เดินทางไปที่พาณิชย์จังหวัดสกลนครนะครับก็จดลิขสิทธิ์นะครับก็คงต้องใช้เวลาอีกประมาณ6 เดือนนะครับก็
ครับ
ทุกอย่างก็ต้องตรวจสอบตามขั้นตอนนะครับ
ครับผมฝากไปด้วยแล้วกันนะครับผมรับชมรับฟังช่วยเชียร์ช่วยแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมกด Subscribe นะครับถ้านะครับรักลุงพลจริงนะครับ FC ลุงพลดันช่วยกันนะครับผมวันนี้นะครับขอให้ อย่างน้อยๆสัก 200,000 วิวได้ไหม
สาธุเลยถ้าได้200,000
เฉพาะวันนี้นะครับผม
ครับ
นะครับแล้วก็เกินด้วยนะครับทางนะครับยูทูบเบอร์บอกว่าเกินด้วยนะครับผมก็ขอให้ได้หลายๆร้อยล้านวิวกันแล้วกันครับผมเชิญรับชมรับฟังนะครับผมสิ่งเดียวที่อ้ายขอลุงพลนะครับชัยพลวิภากับหนุ่มทัศนชัยครับ
ขอบคุณครับ อยากสิขอเจ้าได้บ่ รักษาใจอ้ายได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่อ้ายขอ อีนางเอ๋ย หากว่าฮักอ้ายคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ้งกันเหมือนเคย เด้อลา ร้องได้ช่วยร้องเลยนะครับ สวรรค์ที่รู้ตนฉันในวันนี้ ใจบอกเคยฮักใคร ยังเฝ้ารอมาหลายปี เจ็บกี่ทีช้ำกี่ที ก็ยังรอเธอเสมอ อยากสิขอเจ้าได้บ่ รักษาใจได้ได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่อ้ายขอ อีนางเอ๋ย หากว่าฮักอ้ายคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ้งกันเหมือนเคย เด้อ ขอให้ฟ้าลิขิต ขีดให้เฮาไปด้วยกัน ร่วมสร้างฝันวันข้างหน้า ให้ฟ้าสดใส มอบความรักให้เพียงเธอ จะไม่เผลอ นอกใจ จะเหน็ดจะเหนื่อยแค่ไหน จับมือฉันไว้รับจะไว้ดี อยากสิขอเจ้าได้บ่ รักษาใจได้ได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่อ้ายขอ อีนางเอ๋ย หากว่าฮักอ้ายคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ้งกันเหมือนเคย เด้อ เดี๋ยวยังไงก็คงต้องอีกรอบนึงเนาะ ถ้างั้นไม่เต็มเพลงวันนี้ ต้องรบกวนแดนเซอร์อยู่อีกรอบนึงนะ อย่าเพิ่งกลับนะ FC อยู่ไหน FC